ครับในโอกาสที่มติมหาเถรสมาคมได้มีการให้วัดจัดงานสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยไม่ทราบว่าโรงพิมพ์พุทธศาสนาได้ทำอะไรที่สอดคล้องกับอันนี้ กับมติเนี่ย
ครับในส่วนของโรงพิมพ์สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งเป็นโรงพิมพ์ของคณะสงฆ์ไทย นะรายได้จากการพิมพ์หนังสือทุกอย่างทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์หนังสือ การจำหน่ายของประจำวัดเช่นสุทธิสทพเนี่ย ก็รายได้ก็เข้าคณะสงฆ์ตลอด สำหรับในปีใหม่ 2566 เนี่ย นอกจากเรามีปฏิทินศาสนาเล่มใหม่แล้ว กำลังทำอยู่เนี่ย อันนี้ศาสนาปฏิทินศาสนาเล่มละ200ที่กำลังจำหน่ายก็มีญาติโยมมาจองเยอะเพื่อนำไปถวายวัดถวายพระคุณเจ้า แล้วก็มี วัดหลายวัดมาทำปฏิทิน ประจำวัดวัดประยูรบ้างวัดม่วงแคบ้าง วัดลาดปะเขาบ้างอันนี้ปฏิทินประจำวัด แล้วก็มีวัดดอนขมิ้นตรงเนี้ย ก็จะไปแจกปีใหม่อันนี้สำหรับปฏิทินปีใหม่66ในส่วนของบทเจริญพุทธมนต์ที่มหาเถรสมาคมท่านจะให้สวดมนต์ที่ สวดมนต์ข้ามปี ในปีนี้เราก็จะมีบทสวดมนต์ที่เคยใช้อยู่ วัดใดต้องการก็มาแจ้งได้ ทางโรงพิมพ์ก็จะจำหน่ายในราคาพิเศษ บทสวดมนต์ ไม่ว่าจะเป็นบทสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติ บทสวดมนต์ที่วัดพระแก้ว หรือบทสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็ทางโรงพิมพ์ก็มี ที่จำหน่ายในราคาพิเศษ นี่กำลังจะจัดพิมพ์อยู่ ที่วัดใดต้องการที่จะ ปฏิทินศาสนา เพื่อรับปีใหม่เพื่อจะ สร้างความสุข ความเจริญให้กับชีวิตเพราะว่าถ้าจิตใจดีแล้วก็จะ อะไรก็ทำได้ดีหมด ทีนี้ในส่วนของโรงพิมพ์ก็ดำเนินการไม่ว่าปฏิทินศาสนาก็ดีปฏิทินประจำวัดก็ดีหรือหนังสือสวดมนต์ข้ามปี ก็มาติดต่อได้ รายได้ทุกบาททุกสตางค์เข้า คณะสงฆ์สำนักบัตรกลางต้องขอบพระคุณทุกท่านไม่ว่าจะเป็นพระสังฆาธิการท่านเจ้าวาดข้างในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดที่มาอุดหนุนโรงพิมพ์ของคณะสงฆ์ด้วยดีเสมอมาต้องกราบขอบคุณธรรมนำโลกนะที่ช่วยเผยแพร่สิ่งดีๆไปสู่ ประชาชนคนไทยทั่วประเทศต้องกราบขอบคุณครับ